อยู่ครับ เรื่องสำคัญที่สุดในฐานะผู้บริหาร คือการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ การบริหารสัญญาคือคืออะไร การบริหารสัญญาเนี่ยเป็นช่วงตั้งแต่ถัดจากวันลงนามในสัญญา จนถึงการตรวจรับงานงวดสุดท้าย ฟังให้ดีนะ การบริหารสัญญาคือช่วงหลังจากวันถัดจากวันลงนามในสัญญา จนถึงตรวจรับงานไม่ใช่อายุสัญญา ตรวจรับงานงวดสุดท้าย มีอะไรบ้างหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญา เป็นส่วนหนึ่งของบริหารสัญญา สอง การขยายระยะเวลาตามสัญญา สาม การงดหรือลดค่าปรับ สี่ การบอกเลิกสัญญา ห้า การตรวจรับพัสดุ นี่คือเรื่องของการบริหารสัญญา นี่ครับ บริหารสัญญา ผมบรรยายกฤษฎีกาหนึ่งวันนะเดี๋ยวจะพูดให้ท่านในเวลาที่เหลืออยู่นี่แหละ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนบริหารสัญญาเห็นไหมการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญา การขยายระยะเวลาสัญญา การงดลดค่าปรับ การบอกเลิกสัญญา อันนี้เป็นเรื่องของบริหารสัญญาโดยแท้ นะอ่ะ การบริหารสัญญาใครเป็นคนรับผิดชอบ ดูนะ ใครเป็นคนรับผิดชอบ คนรับผิดชอบคือ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ถ้าเป็นงานจ้างก็คือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุกับผู้ควบคุมงานเป็นคนรับผิดชอบในการบริหารสัญญา หลักบริหารสัญญาง่ายมากครับ คนเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุต้องตรวจรับงานให้เป็นไปตามสัญญา และแบบรูปรายการ ง่ายมาก แต่ถ้าท่านไปเป็นประธานกรรมการตรวจรับพัสดุ ท่านจะรู้ว่า ง่ายนิดเดียว ที่เหลือยากหมด นะอ่ะ นะ คนบริหารสัญญานะครับ คือกรรมการตรวจรับพัสดุกับ ถ้าเป็นงานจ้างก็คือบวกผู้คุมงานไปด้วย อ่ะ มาดู อันแรกเลย อันแรกเลย กรณี เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกับข้อความในสัญญา อันนี้บริหารสัญญาต้องรู้ก่อนนะ สัญญาข้อความในสัญญาขัดกับเอกสารแนบท้ายสัญญา ไม่ต้องคิดมากครับ ผู้รับจ้างต้องทำตามสัญญา หลักบริหารสัญญานะ สัญญากับเอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกันใช้ข้อความตามสัญญา อันที่สอง เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกันระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้าง แบบที่ผู้ว่าจ้างกำหนด ที่เขียนว่าเป็นไปตามแบบมาตรฐาน กับ ข้อเสนอของผู้รับจ้างที่เสนอเข้ามา มาประกบกันแล้วขัดกัน หลักบริหารสัญญาคือต้องทำคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้าง ก็สัญญาเขียนว่ายังไงก็คนนั้นแหละครับ หลักการคือถ้าไม่เขียนว่าเป็นอย่างอื่นก็คือ คนลงนามสัญญา แต่ในแบบสัญญาก็ส่วนใหญ่จะเขียนเป็นไปตามที่คนที่มอบก็คือกรรมการตรวจรับกับผู้ว่าจ้าง คำวินิจฉัยเนี่ยศาลปกครองวางหลักไว้ว่าเป็นคำวินิจฉัยฝ่ายเดียวนะ ไม่ต้องไปแก้ไขสัญญานะครับ ไม่ทำข้อตกลงและท้ายสัญญานะครับทำเป็นคำวินิจฉัย แล้ว วินิจฉัยอย่างไรผู้รับจ้างต้องทำตาม ผู้รับจ้างบอกไม่เห็นด้วยไม่ได้ครับ ท่าน เป็นผู้บริหาร ท่านวินิจฉัยหรือผู้ กรรมการตรวจ รับพัสดุวินิจฉัยยังไงผู้รับจ้างต้องทำตามคำวินิจฉัยนั้น ถ้าผู้รับจ้างไม่พอใจไปฟ้องศาลปกครอง แต่ต้องทำนะ จะบอกว่าไม่ทำเดี๋ยวจะไปฟ้องศาลปกครองไม่ได้ครับเป็นเหตุบอกเลิกสัญญาได้นะ เพราะสั่งให้ทำแล้วไม่ปฏิบัติตาม เพิกเฉยปฏิบัติตามอันนี้เป็นเหตุในการบอกเลิกสัญญานะ แจ้งเป็นผู้ทิ้งงานด้วยนะ นี่คือหลักการ คำวินิจฉัยฝ่ายเดียวนะครับ ไม่ต้องทำเป็นสัญญาหรือแก้ไขเพิ่มเติม อ่าคราวนี้การแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญามาดูครับเรื่องที่เรื่องที่หนึ่ง การแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญามาตราเก้าสิบเจ็ดบอกว่าสามารถแก้ไขได้หนึ่งเป็นไปตามความเห็นสำนักงานสูงสุดคือส่งสัญญาไปให้อัยการดู ส่งสัญญาไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดดูสำนักงานอัยการสูงสุดเห็นสัญญาแล้วพิจารณาสัญญาแล้วเฮ้ยมันควรแก้ไขเป็นอย่างนี้อันนี้ไปแก้ไขตามสำนักงานอัยการสูงสุดได้เลย อันที่สองครับ การแก้ไขนั้นไม่ทำให้ สำนักงานศาลยุติธรรมหรือศาล เสียประโยชน์นี่ยาก ข้อสองนะคือแก้ไขยังไงก็ได้แต่อย่าทำให้ ศาลเสียประโยชน์ อันที่สาม แก้ไขเพื่อประโยชน์ของศาลหรือประโยชน์สาธารณะ ไม่เหมือนกันนะครับเสียประโยชน์หรือประโยชน์ของศาลคนละเรื่องกันนะ อันที่สี่กรณีอื่น คราวนี้ ข้อสุดท้ายวรรคสุดท้าย การแก้ไข สัญญาเนี่ยไม่ว่าจะเหตุเพื่อประโยชน์ทางราชการหรือไม่ทำให้ศาลเสียประโยชน์ก็ตาม หากต้องเพิ่มลดวงเงิน เพิ่มหรือลดวงเงิน นะ เพิ่มวงเงินก็ได้ลดวงเงินก็ได้เพิ่มงานก็ได้ลดงานก็ได้ระยะขยายเวลาก็ได้ ให้ทำไปในคราวเดียวกัน นี่คือหลักการ การแก้ไขสัญญา นะ เช่น สมมุติ เวลาท่านก่อสร้าง ท่านก่อสร้าง แบบมาตรฐานของศาลต้องตอกเสาเข็มหนึ่งร้อยต้นสมมุตินะครับ ศาลที่ท่านไปไปไปอยู่เนี่ยไปเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลปรากฏว่าตอกลงไปสิบต้น สมมติยาวสามสิบเมตรตอกไปสิบเมตรตอกไม่ลงแล้วต้องตัดทิ้ง ทำยังไง เฮ้ยแบบบอกว่าต้องสามสิบเมตรนะหนึ่งร้อยต้น ผู้รับจ้างมามาหารือ หัวหน้าตกลงทำยังไง เรื่องอย่างนี้ครับสามารถแก้ไขสัญญาได้นะ เปลี่ยนเสาเข็มจากสามสิบเมตรเหลือสิบเมตร หนึ่งร้อยไอ้เก้าสิบต้นที่เหลือแล้วก็ปรับลดวงเงินลงมา ทำได้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือการแก้ไขสัญญาแต่หลักแก้ไขสัญญาท่านจำไว้เลยนะครับ การแก้ไขสัญญา ต้องทำก่อนตรวจรับงานงวดสุดท้าย ฟังให้ดีนะ การแก้ไขสัญญาเนี่ยทำก่อนตรวจรับงานงวดสุดท้ายไม่ได้ทำภายในอายุสัญญานะ สัญญาสิ้นสุดไปแล้ว สมมุติสัญญาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราจนถึงวันที่สามสิบธันวาปีหกสอง สิ้นสุดไปแล้วนะฮะปีหกสองสิ้นสุดไปแล้วแต่การก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยณวันนี้ก็ยังไม่เสร็จ แต่ยังไม่ตรวจรับงานงวดสุดท้ายสามารถแก้ไขสัญญาได้ไหมแก้ได้ครับ ถ้าไม่ทำให้ศาลเสียประโยชน์หรือเพื่อประโยชน์ของศาล เห็นไหมการแก้ไขสัญญาเนี่ยทำได้ตลอดเวลาก่อนตรวจรับงานงวดสุดท้าย ส่วนค่าปรับล่ะก็เดินถัดไป ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสองว่าไปคุณไม่เสร็จค่าปรับก็เดินต่อไป แต่สัญญาแก้ไขได้ครับตลอดเวลา ก่อนตรวจรับงานสุดท้ายไม่เกี่ยวกับอายุสัญญา นี่หลักของการแก้ไขสัญญา นะอ่าท่านฟังอีก การแก้ไขสัญญาเนี่ยหลักการ เวลาแก้ไขสัญญาเนี่ย เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมสัญญาโดยเฉพาะเพิ่มเติมต้องอยู่ในขอบเขตวัตถุประสงค์เดิมของสัญญา เห็นไหมครับ เช่นงานคนละงานกันนะอันนี้ต้องระวัง เมื่อกี้นี้ผมยกว่าการแก้ไขสัญญาถ้าเป็นเรื่องเสาเข็ม หนึ่งร้อยต้น ยาวสามสิบเมตรตอกไปแล้ว สิบเมตรสิบต้น ตอกไปลงไปแค่สิบเมตร การแก้ไขสัญญาที่กระทบต่อความมั่นคงแข็งแรง ต้องมีวิศวกรสถาปนิกหรือผู้ทรงคุณวุฒิมารับรอง นี่คือความแตกต่าง ถ้ากระทบต่อความมั่นคงแข็งแรง หรือถ้าเป็นเรื่องเทคนิคก็ต้องมีคนมารับรอง เรื่องเทคนิคก็ต้องมีคนรับรองถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นเรื่องเทคนิค นะ ถ้าไม่ใช่สองเรื่องนี้ท่านแก้ไขสัญญาได้เลยเพื่อประโยชน์ทางการและไม่ทำให้การเสียประโยชน์ แต่ถ้าเป็นการแก้ไขเป็นเรื่องกระทบต่อความมั่นคงแรงหรือเรื่องเทคนิค อันนี้ต้องมีคนมาภายนอกมารับรอง นี่คือข้อข้อเพิ่มเติม อ่า มาดูเรื่อง งดเมื่อกี้แก้ไขสัญญาไปแล้วนะครับไปดูงดลดค่าปรับหรือขยายเวลา การลดงดค่าปรับต่างกันละ ต่างกับแก้ไขนะครับ จะเหตุหนึ่งเป็นความบกพร่องของศาลเอง สองเป็นเหตุสุดวิสัย สามคือเหตุพฤติการอันใดหนึ่งที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดชอบเอาละ การงดลดค่าปรับ การขยายเวลาโทษทีเรื่องขยายเวลาโทษทีผมพูด เรื่องการขยายเวลาต้องทำก่อนสัญญาสิ้นสุดลงเพราะมีผลกระทบต่อเรื่องค่าปรับ นะมีผลต่อกระทบค่าปรับ แต่ในความเหตุสมมุติเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นหลังจากสัญญาสิ้นสุดลงแล้วโทษทีนะ สัญญาสิ้นสุดลงแล้วแต่มีเหตุเช่นน้ำท่วมสามสิบวัน สัญญาสิ้นสุดแล้วนะ จริงๆอ่ะ ถ้ามันเหตุน้ำท่วมก่อนสัญญาสิ้นสุดลงมันขอขยายได้ นึกออกไหมครับสมมติเมื่อกี้สัญญาหนึ่งมกราคมหกสองถึงสามสิบธันวาคมหกสองถ้าน้ำท่วมเดือนพฤศจิกาหกสอง เหตุนั้นน่ะขอขยายได้ ท่วมสิบห้าวันก็ขยายสิบห้าวัน แต่ถ้ามันเหตุน้ำท่วมสัญญาสิ้นสุดสามสิบธันวาหกสองน้ำท่วมเดือนเมษาหกเอ้ยไม่เมษาไม่ท่วมอยู่แล้ว โทษทีพฤศจิกาหกสาม ขยายไม่ได้แล้วเพราะมันเลยสัญญาไปแล้ว แต่เหตุเป็นเหตุสุดวิสัยไหมเป็น ทำไงครับ ก็คืองดหรือลดค่าปรับให้เขาแค่นั้นเอง อ่าเห็นไหมครับขยายเวลาต้องทำก่อนสัญญาสิ้นสุดลงแต่ลดลดค่าปรับจะเกิดก่อนสัญญาก็ได้หลังสัญญาก็ได้ ถ้าเกิดก่อนสัญญาก็ไปใช้ในการขยายได้ถ้าเกิดหลังสัญญาก็เป็นเหตุแค่ลดหรืองดค่าปรับ แต่ต้องยื่นภายในสิบห้าวันนับแต่เหตุนั้นสิ้นสุดลง ผู้คู่สัญญาเราต้องยื่นภายในสิบห้าวันถ้ายื่นหลังสิบห้าวันจบ ยกเว้นอันเดียวครับในขณะนี้ โควิด ยกเว้นว่ายังยื่นเมื่อไหร่ก็ต้องให้เมื่อนั้น นะครับโควิด สามารถยื่นได้ นะยกเว้นเรื่องสิบห้าวันไว้ อันนี้เป็นเรื่องโควิดที่ยกเว้นอยู่ แต่ ท่านจะลด งดค่าปรับขยายเวลา แก้ไขสัญญา ผมบอกแต่ต้นว่าคนที่รับผิดชอบในการบริหารสัญญาคือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุกับ ผู้คุมงาน ท่านเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอยู่ดีท่านบอกเอ้ยเขาส่งมาแล้วท่านจะบอกเอาเลยขยายเวลาเข้าไปเลย ให้แก้ไขสัญญาได้เลย ให้งดลดค่าปรับได้เลย ท่านทำไปผิดทันที เพราะคนบริหารสัญญาเขารับผิดชอบอยู่ แต่ถ้าท่านจะทำแล้วท่านบอกเอาเดี๋ยวนี้เอารายงานผู้คุมงานมา เอาบันทึกของกรรมการตรวจการจ้างมา มาดูเขาบันทึกไว้เท่าไหร่ น้ำท่วมสมมุติเมื่อกี้น้ำท่วมปรากฏว่าน้ำท่วมเนี่ยเขาขอมาสามสิบวันแต่ผู้คุมงานทำบันทึกไว้ว่าน้ำท่วมจริงๆแค่ยี่สิบวัน พอถึงท่านเนี่ยท่านต้องพิจารณาแล้ว เพราะหลักการในการลดงดค่าปรับขยายเวลาให้ขยายเท่าที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เขาขอมาสามสิบผู้งานบันทึกไว้ยี่สิบท่านขยายสามสิบท่าน โอกาสเสี่ยงสูงมาก แต่ถ้าท่านไปดูผู้บริหารสัญญาคือกรรมการตรวจการจ้างผู้งานบันทึกไว้ยี่สิบท่านขยายยี่สิบตามนั้น โอกาสปลอดภัยเยอะมาก เพราะคนบริหารสัญญาคือกรรมการตรวจรับพัสดุใช่ไหมครับอ่าเราจะได้เห็นภาพ แล้วเอกสารบันทึกของผู้คุมงานกับกรรมการเป็นเอกสารสำคัญของทางราชการนะครับพรบซื้อจ้างบอกอ่า เพราะนั้นเนี่ยหลักการขยาย สัญญาเนี่ย นะจะขยายสัญญาเนี่ยให้ขยายตามระยะเวลาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆไม่ได้ขยายเท่าไหร่ก็ได้ เอาเฉพาะเกิดการที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เช่นโควิด หน่วยงานที่มีผลกระทบเรื่องโควิด เราจึงเห็นมีคำวินิจฉัยเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกัน ทำไมให้หมดเลยทำไมบางให้ คือเหตุการณ์นั้นต้องเป็นหน่วยงานนั้นกระทบเรื่องโควิดจริงๆบางหน่วยงานไม่ได้กระทบโควิดเลย ก็ไม่ได้ให้ แต่แต่หน่วยบางหน่วยงานที่กรรมการนโยบายกำหนดมาเอ้ากระทบจริงก็ให้ ให้ตามวันที่เกิดขึ้นจริง นะครับไม่ได้ให้ตลอดเวลา ถ้ากระทบคุณก็ต้องบอกมาว่ากระทบอย่างไรนี่เป็นเอกสารต้องมีเอกสารประกอบมาให้เห็นภาพ ส่วนกรรมการตรวจรับนะหลักการคือ กรรมการตรวจรับเนี่ยเวลาตรวจรับเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเทคนิคเนี่ยควรมีคนเชี่ยวชาญเข้ามาช่วย นะ เอาละเมื่อกี้สัญญาบอกว่าสัญญานะครับบอกว่า สัญญาสิ้นสุดวันที่สามสิบธันวาหกสองผมกำลังจะบอกบางอย่างนะ สามสิบธันวาหกสอง เขาส่งมอบงานวันที่ยี่สิบเก้าธันวาหกสอง ฟังดีนะ สัญญาสิ้นสุดสามสิบธันวาหกสองเขาผู้รับจ้างส่งมอบ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาหกสอง กรรมการตรวจรับไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกรา หกสาม ประเด็นนะฮะ วันที่กรรมการตรวจรับแล้วเห็นว่าถูกต้อง กฎหมายบอกว่าให้ถือว่าผู้รับจ้างส่งมอบครบถ้วนณวันที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างนำวัสดุนั้นมาส่ง หรือก่อสร้างครบถ้วน มันจะย้อนกลับไปวันที่ไหนครับ วันที่ยี่สิบเก้าธันวา ไม่ใช่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะ ถ้าตรวจวัดรับก็ถูกต้อง ยกเว้นถ้าตรวจแล้วไม่ถูกต้อง ค่าปรับวันหนังสือวันที่มีหนังสือแจ้งตรวจไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกรา ไม่ถูกต้องทำหนังสือวันที่หนึ่งกุมภาแจ้งเข้าไป วันหลังจากนั้นค่าปรับจะเดินต่อ แต่ถามว่าระยะเวลาที่เขาส่งมอบยี่สิบเก้าธันวาหกสองถึงสามสิบเอ็ดมกราหกสาม คิดค่าปรับได้ไหมไม่ได้ครับเพราะระยะเวลาที่เราใช้ ในการตรวจรับ หรือใช้ในการพิจารณาเอกสาร ไม่สามารถนำมาคิดค่าปรับได้ถือว่าเป็นความบกพร่องของเรา เห็นไหมครับนี่คือการตรวจรับ ปกติถ้าส่งมาไม่ถูกต้องต้องแจ้งหรือ ไม่ถูกต้องทั้งหมดสิ่งของที่ซื้อมาไม่ถูกต้องทั้งหมดให้ตรวจรับเฉพาะของที่ถูก แล้วก็แจ้งผู้ขายภายในสามวันทำการให้มาดำเนินการแก้ไข นี่คือหลักการของกรรมการตรวจรับ ยกเว้นสิ่งของนั้นประกอบเป็นชุดอีกถึงจะทำได้จะไปตรวจรับบางส่วนไม่ได้นะ ถ้าเป็นชุดอันนี้คือหลักการโอ้โทษทีนะ คำถามต่อไปอีกถ้ากรรมการตรวจรับบางคนไม่ไม่ตรวจรับ ทำยังไงกรรมการมีอยู่ห้าคน สี่คนหนึ่งคนตรวจรับอีกหนึ่งคนไม่ตรวจรับ ประเด็นมันจะต่างกันนะ ถ้าห้าคนเห็นโดยเอกฉันท์ตรวจรับจบเลยครับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าห้าคนเห็นคนตรวจรับสี่ไม่ตรวจรับหนึ่ง คนที่หนึ่งคนนั้นต้องให้บันทึกผลความเห็นแย้งไว้เป็นหลักลายลักษณ์อักษร แล้วเสนอหัวหน้าหน่วยงานครับ ให้หัวหน้าหน่วยงานเป็นคนวินิจฉัย ว่าจะรับหรือไม่รับ นี่คือเรื่องการตรวจรับนะ อยู่ที่มอบอำนาจไปเช่นในการ ซื้อในหน่วยงานของท่าน นะท่านเป็นหัวหน้าศาลท่านตั้งคนในศาลของท่านเป็นกรรมการตรวจรับ สิ่งของที่ซื้อห้าคน สี่คนเห็นคนตรวจรับอีกหนึ่งคนไม่ตรวจรับทีนี้เรามาอยู่ที่ท่านแล้วครับ ท่านจะต้องเป็นคนบอกว่าจะรับหรือไม่รับตามเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อย คำถามคือต้องเอาเสียงส่วนใหญ่ไม่ต้องครับ ประโยชน์ทางราชการเป็นหลักนะ ถ้าประโยชน์ทางราชการหนึ่งคนเนี่ยเขามีท่านเห็นว่าเฮ้ยเป็นประโยชน์ทางราชการว่าท่านเห็นตามหนึ่งก็ไม่เป็นไร แต่ท่านต้องเป็นคนวินิจฉัย นี่หลักการนะฮะหลักการกรณีเพราะตรวจรับต้องเป็นความเห็นเอกฉันท์นะ ต้องไม่มีเสียงค้านนะ ถ้าค้านเมื่อไหร่คนเป็น หัวหน้าต้องเป็นคนรับผิดชอบ อ่ะ ในการเรื่องของค่าปรับ กับสงวนสิทธิ์ค่าปรับต่างกันนะณวันที่ครบกำหนดสัญญาเช่นเมื่อกี้สัญญาสิ้นสุดวันที่สามสิบธันวาหกสอง เขายังไม่ส่งมอบนะ เขายังไม่ส่งมอบงานยังไม่เสร็จ ท่านเป็น หัวหน้าศาลท่านต้องทำหนังสือแจ้งเข้าไปนะครับภายในเจ็ดวันทำการ ว่านับจากวันที่สามสิบธันวาคมหกสองต้นไป ผู้รับจ้างต้องเสียค่าปรับ จำนวนวันละเท่าไหร่ตามสัญญา นี่เขาเรียกว่าแจ้งเรียกค่าปรับตามสัญญา ทำภายในเจ็ดวันทำการ อีกทีนะสัญญาสิ้นสุดสามสิบธันวาหกสอง ท่านต้องแจ้งภายในเจ็ดวันทำการว่านับจากนี้หลังจากสัญญาสิ้นสุดลงเนี่ยแจ้งก่อนได้นะแจ้งก่อนก็ได้ช้าสุดคือเจ็ดวันทำการ แต่หลักการคือเมื่อครบกำหนดสัญญาเนี่ยเขาให้แจ้ง แจ้งว่าต่อไปนี้ผู้ว่าจ้างไอ้ผู้รับจ้างที่คุณทำงานไม่เสร็จคุณต้องเสียค่าปรับวันละเท่าไหร่ ว่าไป พอถึงวันที่เขาส่งมอบเขาส่งมอบถัดมาอีกปีนะฮะ ส่งมอบงานงวดสุดท้าย วันที่เขาส่งมอบงานงวดสุดท้าย ท่านต้องแจ้งสงวนสิทธิค่าปรับว่าเฮ้ยเวลาผ่านมาปีเนี่ยขอสงวนสิทธิค่าปรับจำนวนนี้ไว้นะ อันนี้แจ้งณวันสิ้นวันที่เขาส่งมอบงานงวดสุดท้าย เพื่อถ้าเขาไม่ถูกต้องก็เรียกค่าปรับย้อนหลังกันไป นะเพราะฉะนั้นท่านต้องมีหน้าที่สองอันนะแจ้งเรียกค่าปรับภายในเจ็ดวันทำการนับจากวันสิ้นสุดสัญญากับแจ้งสงวนสิทธิค่าปรับในวันที่เขาส่งมอบเอกสารเอ้ยส่งมอบพัสดุงวดสุดท้าย ถ้าไม่งวดเดียวก็งวดนั้น นะอันนี้คือ เรื่องสุดท้ายครับบอกเลิกสัญญา บอกเลิกสัญญาเนี่ยก็คือการที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างไม่สามารถส่งมอบงานแล้วเสร็จภายในกำหนด หรือเหตุอื่นตามกฎหมายหรือสัญญาเช่น ทำสัญญาแล้วผู้รับจ้างยังไม่เข้ามาทำงานเลยทำหนังสือแจ้งไปแล้วก็ไม่เข้า หรือ เราทำคำวินิจฉัย คณะกรรมการตรวจรับพัสดุทำคำวินิจฉัยไปแล้วคุณต้องทำอย่างนี้นะ ปรากฏว่าผู้รับจ้างบอกไม่สนใจ ทั้งทั้งที่ข้อกำหนดว่าคำวินิจฉัยยังไงคุณต้องทำตาม เป็นเหตุในการบอกเลิกสัญญาได้ครับ อันที่สาม กรณีค่าปรับเกินร้อยละสิบถ้าเขา ไม่ยินยอมเสียค่าปรับโดยไม่มีเงื่อนไข ถ้าเขาบอกว่าค่าปรับเหลือร้อยละสิบแล้วแต่ยินยอมเสียค่าปรับโดยไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นอันนี้ท่านบอกเลิกสัญญาไม่ได้นะ แต่ถ้ามีเงื่อนไขบอกเลิกได้ทันที นะเพราะฉะนั้นเหตุในการบอกเลิกสัญญาก็จะเป็นเหตุตั้งแต่เรื่องของ ไม่ทำงานไม่แล้วเสร็จนะครับเรื่องของเหตุตามข้อตกลงหรือสัญญาหรือกฎหมายหรือค่าปรับนี่เป็นเหตุ อ่ะอันนี้ก็คือเหตุในการบอกเลิกสัญญา นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของบริหารสัญญา ทั้งหมดนะที่ที่อยากเรียนให้ทุกท่านทราบเพราะท่านเป็นผู้บริหารท่านต้องเจอแน่ นะครับในการตรวจรับพัสดุในการพัสดุต่างๆนะครับมีเวลาให้ถาม